โอบโพสต์สตอรี่เศร้าอีกแล้วแฟนๆแห่เป็นห่วงสภาพจิตใจ แม้จะไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าคู่รักเสียงดีแอบเลิกเงียบคือคู่ไหนกันแน่ แต่ชาวเน็ตหลายคนพากันคาดเดาพร้อมพุ่งเป้าไปที่คู่ของพระเอกดังอย่างโอบโอบนิธิกับแฟนสาวมะปรางอลิสาที่พักหลังทั้งคู่ไม่ค่อยมีภาพคู่หรือสตอรี่อวดความหวานให้แฟนคลับได้ชมกันเลยทำให้กระแสข่าวลือยิ่งตอกย้ำว่าคู่นี้หรือไม่และล่าสุดใน อินสตาแกรม account ที่แฟนคลับมักจะรู้กันดีว่าคือ account ที่หนุ่มโอบตั้งใจลงแค่ภาพเกี่ยวกับผลงานจากกล้องฟิล์มที่ถ่ายด้วยตนเองเท่านั้น โดยมีชาวเน็ตตาดีไปเห็นว่ารูปภาพที่ถูกโพสต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาอยู่ๆก็ถูกแก้ไขแคปชั่นว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดแต่คุณก็ยังทำ รวมทั้งแคปชั่นเศร้าๆอีกหลายข้อความและล่าสุดหนุ่มโอบก็ยังได้โพสต์สตอรี่เพลงเศร้าอีกครั้งกับเพลงของตัวเองอย่างต่อให้เธออยู่ไกล ด้านแฟนๆก็แห่เป็นห่วงสภาพจิตใจอาจจะพังหนักหลังกระแสข่าวรักร้าวกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้